พี่เนคะยินดีคู่บ่าวสาวเนค่ะ
ยินดีกับมาร์คกับแพรด้วยนะคะ
มีความสุขมากๆนะคะ มีตัวเล็กให้เราเล่นเลยไปนะคะ
ค่ะ
ให้น้าแพรกับน้ามาร์คมีความสุขนะคะ เย้
ค่ะก็เนื่องใน เนื่องในอะไรวะเนื่องใน อ๋อโอเค ก็ขอให้มาร์คกับแพรนะคะ ในวันแต่งงานมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ แบบมีหลานเร็วๆนะคะ รีบตามมานะคะเพื่อนนี่ <laughs> ทำพอดี
ก็ขอแสดงความยินดีอัดกับมาร์คด้วยนะคะ ก็ จะเริ่มมีชีวิตคู่ใหม่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็มีเจ้าตัวน้อยไวๆนะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆนะครับ อัดกับมาร์กนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
โอเค ขอยินดีกับมาร์คและแพรนะครับ ทั้งคู่ขอให้มีความสุขอยู่ด้วยกัน ตลอดไป ทั้งคู่ขอบคุณครับ จบ
ขอให้อัสมากับโต้งเอ้ยไม่ใช่มาร์ค <laughs> มีความสุขนะ
จ้ายินดีด้วยนะน้องแพรน้องมาร์คจ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยพี่แพรวู้ให้ผมตั้งชื่อลูกให้นะพี่แพร
ยินดีด้วยจ้า ขอให้อัดแล้วก็มามีความสุขมากๆนะ มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง มีเงินมีทองไหลมาเทมา Love you
ยินดีด้วยนะจ๋า
ยินดีด้วยนะ
กลัวเยี่ยมากมันต้องแบบ
ยินดีด้วยนะ แล้วก็แต่งงานแล้วอ่ะก็อย่าเกลียนให้มาก ยินดีกับแพรด้วยที่ได้ครอบครองสิ่งที่มีอายุมากที่สุดในโลกที่เกิดมาพร้อมกับโลก
ก็ขอให้ท่านเกียร์อ่ะ มีลูกเร็วๆนะ แล้วก็ยิ้มเยอะๆ ไม่ใช่แบบว่า ทำหน้าบึ้งตึง
มันไม่ยิ้มหรอ
มีความสุขมากๆนะคะ รักกันนานๆ
ครับโอเคก็ขอแสดงความดีให้กับ มาร์คกับแพรนะครับ ก็ในฐานะที่เป็นเจ้าบ่าวมาก่อนนะครับ จะมี trick แนะนำให้กับ เจ้าบ่าวมือใหม่อย่างน้องมาร์คนะครับ ก็คือ เราอยากได้อะไรนะครับ ให้ขอภรรยาซื้อก่อนนะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องรอคำตอบนะฮะอันนี้คือการอยู่ <laughs> ใน พ่อบ้านยุคใหม่อย่างเราครับนี่ครับสุดยอดครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอให้พี่มาร์คกับพี่แพรมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้พี่มาร์คพี่แพรรักกันไปนานๆนะคะ
ขอให้พี่มาพี่แพรมีความสุขมากๆนะคะ ไม่เป็นไรค่ะซ้ำได้เพราะมีความสุขมากๆต้องมีความสุขทุกวันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีด้วยนะคะแพรรี่กับมากกี้ ขอให้มีความสุขในชีวิตคู่มากๆนะ แล้วก็รักกันนานๆเนาะแล้วก็มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดไปนะคะ ขอให้เป็นคู่ที่น่ารักแบบนี้ไปตลอดจ้า
ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอให้นาแพรกับนามาร์ครักกันนะคะ
ไอเตบู้ขอให้มีความสุขนะเตบู้นะ
ขอให้มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะลูก